เดินได้ เมื่อกี้เห็นไหมทำให้ดูแล้วเนี่ยนั่งป้องกันตัว อานนท์มาอีกทีเห็นท่าแล้ว นนท์อยู่ตรงนั้นแหละเห็นไหมพอเขาจะเข้า มาชกมาชกมาชกมาเห็นไหมโดยธรรมชาติของคนเข้าไม่ได้ก็ชกใช่ไหม
Yes.
ท่าเดียวกัน
ใช่
ใช่ไหม control นะ พอเขาดิ้น นนท์ม้วนมาหน่อยยกขาม้วนมา
วัน
ก็ให้เขาม้วนเลยไม่เป็นไรนะครับ ให้เขาม้วนมาล็อกเหมือนเดิม
อืม
นะ อันนี้ก็จะหนักหน่อยเพราะขายันคออยู่
อืมใช่
ต่อ ขายันคออยู่มันจะอยู่นี่ขายันคออยู่นะ
อืม
control ตรงไหนตรงนี้เพื่อให้เขาคว่ำใช่ไหมครับก็กดลงไปเลยนะแต่ถ้าเขายังไม่คว่ำก็ค่อยๆเซต
ครับ ใช่ อืม
ใช่ไหม ใช้ความเข้าใจแก้ไขปัญหาตามกระบวนการ
อืม
ทั้งหมดไม่จำเป็นต้องใช้ เทคนิคไม่ต้องเป็นต้องใช้อะไรเลยอยากให้เขาเจ็บเหรอโยกเขาเจ็บ นะอยากใช้ประโยชน์จากเขาเหรอ ก็ใช้ นะครับ
อืม
ในการขวางในการค้ำ อยากให้เขาเจ็บมากแค่ไหนก็ได้หมด เห็นไหม ได้หมดอ่ะทีนี้พอผมลุกก็ใช้ได้อีก
ใช่
เห็นไหม ล็อก นะนั่งคุยกันได้เป็นวัน
อืม
นะ ล็อกตรงนี้ให้ดี เซตทางให้เรียบร้อย นั่งคุย
อืม
เราลองเหยียดแขนข้างนี้มาให้ยืดมาหาครูเหมือนจะตี พอมันยืดมานะครับเราก็เอา control นะล็อกท่าเดียวกัน
ใช่
แต่ดันเข้าตัวเราอยากยื่นมาดีนะ
อืม
หรือล็อกท่าเดียวกัน เห็นไหมอันนี้ใช้ตัวล็อก อันนี้ตัวล็อกเป็นท่าที่เท่าไหร่4มองออกไหม ยับอยู่อย่างนี้
อืม
มองออกไหมเอก เห็นไหมว่านนท์ก็พับไม่ได้ ผูกก็งัด ส่วนในมือนี้ ก็ท่าที่เราฝึกเมื่อกี้ ตาย
อืม
นะ พอเรามอง อันนี้ครูไม่ได้ท่านี้ครูไม่เคยทำมาก่อน เพราะครูไม่ได้เรียกเทคนิคไม่ได้ฝึกเป็นท่ามานะแต่ครูเอาอะไรมาทำให้ดูก็ท่าล็อก1กับ2แต่การคล่อมการเคลื่อนที่นะผมไม่จำเทคนิคเลย ผมจำเทคนิคอยู่เพียงแค่ ที่สอนพวกเราอะแต่จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดเทคนิคไว้ตั้งใจจะทำไว้นะประมาณ 1,000 เทคนิค ยังทำไม่จบเลย นะทำได้ประมาณสัก100แม่นะ แต่ใช้จริงๆแค่10เทคนิค แค่นั้นเองเพราะอะไรเพราะเทคนิคมันเป็นเรื่องของความสร้างสรรค์ ทำได้เพื่อความบันเทิงเพื่ออะไรล่ะเพื่อสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอ เช่นทำเทคนิคขายสำหรับงานสตันท์งานแสดงได้ นะเทคนิคใช้ได้เลย เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันก็จะมีพวกสตันท์แมนมาเรียน เขาก็พูดแล้วเขาก็ชอบ ใช้ในการแสดงของเขาได้ แล้วก็มีนักแสดงมาคน ไม่ได้มานานแล้ว น้องกาย น้องกายรู้จักยัง น้องกาย น้องกายลูกของธรรมชาติ เรียนไว้ตั้งนานแล้วแต่เรียนไม่จบ อ่ะ